อ่ะสวัสดีค่ะ พี่น้อง มาเด้อมากินข้าวนำกันเด้อมื้อนี้มากินข้าวกับยาย ยายเพ็ญ มากินข้าวนำยายสุนีได้มื้อนี้ มีแกงเห็ดต้มไข่ตำบักถั่ว หยังล่ะบักฮุง มีบักฮุง บักฮุงสุก ผลไม้ตามฤดูกาล
ข้าวโพด
ข้าวโพดข้าวโพดปลูกเองได้นี่แซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง โอ้ย แมงวันคือหลายแท้ เบิ่งแหน่ยายข่อยกินข้าวเป็นตาแซ่บบ่พู้น
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอิ้นกินข้าวเด้อ
กินเลย
แซ่บแห้ง
นี่ล่ะเรากินแบบนี้ล่ะพี่น้องอายุเรา แปดสิบกว่าแล้วแหมแข็งแรงแรงเดะนี่ ผักก็ปลูกเอง ข้อยบ่เคยได้ซื้อผักจักเทื่อ เพราะว่าผักกาดกะหล่ำข้อยก็เฮ็ดบ่เป็นเนาะจักข้อยสิเฮ็ดจั่งใดกับข้าวข้อยก็เฮ็ดกับข้าวบ้านบ้าน ก็เลยกินแต่ผักเจ้าของ ผัดผัดทอดทอดข้อยก็บ่มักกินอยู่แล้ว ก็ก็เฮ็ดบ่เป็นนำแหน่นั่นล่ะ <laughs> เรื่องของเรื่องเฮ็ดบ่เป็นนั่นล่ะพี่น้อง
แล้วสิเอาหยังใส่แหน่ลูกเอ้ย
<laughs> ก็เลย นี่ล่ะแนวข้อยเฮ็ดเป็น แต่ว่าตำส้มข้อยแซ่บเด้อถ้าผู้ใดได้กินนี่ติดใจเดะ หยังแมงวันคือหลายแท้
บ่ฮู้ มันก็มีมาลมอยู่ปะ
พู้นเทิงเลากินข้าวเทิงไล่แมงวันสิได้กางมุ้งบ่พี่น้องจักหน่อยนี่
กางมุ้งเขาก่อนมันสิเขาบ่
เออ ซั้นตั่ว
ไปยังไงเว้าหยังอีกบาด
อืมบ่เว้าก็บ่เป็นหยังดอก โดนโดนเทื่อหนึ่งก็ได้ กินไปโลด
อ่ะเสียแต่กูกินนี่ มึงบ่ได้กินบ่
<laughs> ก็ถ่ายเนาะก็สิบ่ได้ตัวสิกินทีละ
มันเป็นไรมันสิได้กูถ่ายก็บ่เป็น
<laughs> บ่เป็นหยังดอก กินไปโลด ต่อให้ <laughs> ต่อให้ต่อให้กินก่อนไปโลด
มันบ่หลายคนเนาะ
อืม
เออบ่มา
ก็ ก็สองคนนี่ล่ะหมู่เราก็มีสองคนนี่ล่ะ ที่ร่วม กิจกรรมนำกันสิไปหาคนอื่นเขาก็บ่มาร่วมนำเราได
บ่
เออ จั่งซี้ล่ะพี่น้องคนมันน้อย ลูกก็หลายอยู่ดอกหั้งอยู่เรือนไผเรือนมัน เรือนเพิ่น
สมัยนี้เขาบ่ให้มาเล่นนำกัน
อืม โควิด โควิด
อยากไปเล่นเฮือนหมู่ยังบ่ได้ไปเนาะ
นั่นเห็นบ่ เลาว่าอยากไปเล่นเรือนหมู่ก็บ่ได้ไป ก็อยู่เรือนเจ้าของนี่ล่ะ
ไปว่าจั่งซั้นจั่งซี้เว้ยอันนั้นละอย่าไปบ้านสวนไปบ้านสวนมันก็อันตรายอยู่บักอันนั้นก็บ่ฉีดยา
ไผบ่ฉีดยา บักหุ่งแซ่บแซ่บเดะพี่น้อง บักหุ่งฮอลแลนด์เลาปลูก กินมานี่โดนแล้วแหม ไปขายพร้อม มื้อวานข้อยก็เอาไปขายอยู่ มื้อใดข้อยไปตลาดนั่นล่ะ ข้อยไปตลาดข้อยเลยซื้อเห็ดมาแกง กินจั่งซี้ล่ะ บ่ค่อยได้กินดอกผัดผัดทอดทอด บ่ค่อยเฮ็ดบ่เป็นนำ กินปลากินหยังไป กินเห็ดกินไข่กินหยังนี่ล่ะ ตำส้ม บ่ได้อยู่ซื่อซื่อเดะพี่น้อง แมงวันหลายแรง บ้านพี่น้องคือสิบ่มีแมงวันเนาะ บ้านยายข้อยคือแมงวันหลายแท้
ขนาดอยู่ทุ่งเนี่ยนี่ลม
ขนาดเรือนเลาอยู่ทุ่งเลาว่า ทุ่งนาอีหลีเดะพี่น้อง พู้น ไปพู้นเป็นทุ่งนาทุ่งนา บรรยากาศเย็นเย็น บ่ได้ใช้พัดลมเดะกลางวันมานี่ อยู่แถวนี้ หน้าหนาวได้ห่มผ้าเดะข้อย ข้อยแฮ่งคนขี้หนาว
นั่นนี่บ่เปิดมันสิได้
กินแหน่ผัก
กินจั่งใดล่ะเก็บมาจั่งใดล่ะว่าแต่เขาสิมากิน
เออ ก็จั่งซี้ล่ะ ผักเจ้าของปลูกก็กินแหน่ บักเขือก็มี ผักก็มี เบิ่งแหน่ต้นบักใหญ่
มะเขือนี่ก็เขากินเก็บมาก็กินบ่ได้แล้ว
เลาบ่ เลา เลาบ่มีแข้วพี่น้อง แข้วเลา เลามีอยู่แต่มันบ่คมเลาว่า
ยำบ่ขาดเวลายำมันเจ็บบัดเวลาเซาบ่เจ็บเลย
พู้นคุยตำบักถั่ว เป็นตาแซ่บคือหยังนี่ตั่ว แซ่บอยู่ดอกคันข้อยตำเลาว่า
แซ่บแล้วเว้ยบ่แซ่บไปสิกิน
แม่มันอันนี้แมงวันแมงวันยายยายสุนีแมงวัน
ไปสิกินผักหยังแหน่
ไล่ไล่ น่ะ
โอ้ยมันตัวใหญ่ดิ
แมงวันอิหยังค่อยสิหลายแท้เผลอก็บ่ได้โอ้ เดี๋ยวกางมุ้งบ่ จักหน่อยหน้าบักม่วงสุกย้านได้กางมุ้งอยู่นี่
ข้างดอก
กางมุ้งกินข้าว
ที่อยู่เห็นในกลางเว้ย
จักแหล้ว
ก็อีกอย่างว่าจังได๋ล่ะบัด
บ่เว้าก็บ่เป็นหยังกินเลยติ
ยายมันสิกิน
<laughs> แซ่บแล้วเนาะ คนคนแข็งแรง สิกินเป็นตาแซ่บตั่วเฮ็ดเวียกแล้วก็มากินข้าว กินข้าวแล้วก็ไปทำงานต่อ บ่หลับบ่นอนกลางวันมา
อันนั้นได้มันคืนนอน สามทุ่มสี่ทุ่มมันยังลุกตีสี่
โอ้ ผู้เฒ่าเนาะ เมื่อคืนโอ้ข้อย ข้อยนอนห้าทุ่ม ตื่นหกโมง เมื่อยไปตลาดยืน ยืนจี่ข้าว
หลายกว่าเก่าบ่
ก็เบิดส่ำเก่าก็เบิดได้
ไปถึงบ่ไป
บ่ มื้อนี้มื้อวานเขาบ่ไป
บ่ขายบ่ดีบ่
บ่รู้คือกันบ่รู้นำเขา เขาก็มีลูกค้าข้อยคือเก่านั่นล่ะ เมื่อวาน ลูกค้าซื้อเทื่อละสามสิบสี่สิบข้าวจี่ ลูกค้าซาวบาทข้าวสุกบ่ทันเมื่อวาน ก็เลยได้ให้เขา สิบห้าบาท คันสิท่ามันก็โดนแรงก็เลยเอ้า
ให้บ่กล้า บ่ ฮะ
อิหยังก็ยาย
ให้บ่กล้าบ่
มันก็ เออก็กาไปเรื่อยๆนั่นล่ะก็คนเฮ็ดผู้เดียวเนาะ แมงวันไล่แหน่ มันตอมไข่ยาย
มันคือโพดแท้ละมัน
กิน กินให้มันเบิด กินก่อนแมงวันน่าจะให้แมงวันกินก่อนเจ้าของ
โอ้ย ในคนใดก็จะมา
โพดอีหลีเนาะ
อืมคุณค่าก็บ่บ่ชอบอันนี้เรา
กินหลายๆติล่ะกินหลายๆติล่ะ
มันสิอิ่ม
เอาคืออิ่มไวแท้ เอาคลิปนี้เอาแค่แค่นี้แหล้วเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้แหน่ ช่องยายเพ็ญบ้านสวน แค่นี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
มื้ออื่นมื้อนี้กินบ่ผลหลาย